สวัสดีครับผม วันนี้ ขอเก็บภาพบรรยากาศ ริมฝั่งหนองหารนะครับผม เห็นเรือไหมครับผมนะ วันนี้ลมแรงนะครับผม มีมวลอากาศเย็นนะครับผมจากประเทศจีนเนาะ อันนี้อากาศก็ เย็นสบายนะครับผม ก็ มาทักทายเพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปชม กล้องหลังของผมนะครับผมเนาะกับภาพบรรยากาศ พื้นน้ำที่เป็นประกายนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันนะครับผม ผมมาชมด้วยไปด้วยกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศริมฝั่งหนองหารวันนี้ลมแรงนะครับผม อากาศ เย็น ก็ไม่ถือกับว่าหนาวนะครับผมก็พอดีเย็นสบายนะครับผมประมาณสัก16 ถึง 17 องศานะครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม นี่แหละครับผม วิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำหนองหานนะครับผม ผมก็เป็นลูกหลานชาวเมืองสกลนครนะครับผม กับ วิถีชีวิตแบบพอเพียงเนาะ กับผมก็ ชมเรือแล้วก็ผมก็จะบรรยายไปด้วยภาพนะครับผมก็ เรื่องราวของ จังหวัดสกลนครก็คือตั้งแต่สมัยผมยังเด็กเล็กนะครับผมก็จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่ผมชอบมาเล่น นี่นะครับผม มีลมแรงนะครับผม ก็จะเป็นที่พักผ่อนนะครับผม เพราะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศูนย์สกลนครเนาะ ทางญาติผู้ป่วยก็จะมาจอดรถพักผ่อนนะครับผม ในบริเวณนี้แหละครับผมก็ถือว่าเป็น จุดหนึ่งนะครับผมที่มีผู้คนตลอดทั้งปีนะครับผมถึงจะมีฝนตก คนก็ยังมาอยู่ครับผมเพราะว่า เป็น จุดที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ อาจจะมีเสียงทำงานของทีมงานเทศบาลนครด้วยนะครับผมเพราะว่า กับคลิปเมื่อวานที่ผมบอกว่าจะมีงานลอยกระทงนะครับผม ก็จะเตรียมพื้นที่บริเวณนี้แหละครับผม เอาไว้ เตรียมงานวันลอยกระทงนะครับผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมไปรอบๆนะครับผม พื้นน้ำ ที่ คือมาครั้งไหนก็มันเหมือนแบบ ด้วยความผูกพันนะครับผมเนาะ กับภาพบรรยากาศอย่างนี้สำหรับตัวผมนะครับผมก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของผมละที่ได้เกิดมาเป็นลูกหลานของ ชาวเมืองนี้นะครับผมเนาะจังหวัดสกลนครก็เป็นจังหวัดที่เงียบๆนะครับผมก็เหมือนที่บอกว่า เหมือนบทเพลงที่ผมได้ร้องนั่นแหละครับผมเนาะก็ เอาสักนิดนึงนะครับผมเนาะก็ บรรยายไปด้วยก็จะร้องเพลงให้เพื่อนๆได้ฟังไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีเสียงลมเข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมนี่ครับผมบรรยากาศรอบๆทั่วไปครับผม หอบรักมาชม ใต้ต้นกระโดด ริมฝั่งหนองหาน ถิ่นเมืองที่มีตำนาน เรื่องราวของท้าวผาแดงนางไอ ครับผม ประมาณนี้ ครับ กับ ภาพบรรยากาศ ขอเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ขอจะจบด้วย ภาพถ่าย เรือนะครับผมที่จอดรอ นักท่องเที่ยว เพื่อที่จะไปเที่ยวที่เกาะดอนสวรรค์นะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการติดตาม สวัสดีครับ